สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ คลิปนั้นเราถ่ายไปถ่ายมาเราตัดเลย พื้นที่คุณไม่พอว่าซั่น นี่คลิปต่อคลิปสองค่ะ แกงหน่อไม้คือกัน กำลังจะใส่ไฟ ใส่หม้อ ไฟกำลังลุกๆ คือสิสุกแล้วละหน่อไม้ เซาขมแล้วบ่
ยัง
หึ เซาบ่ สุกแล้วบ่ ยังขมอยู่
มันต้องต้มเอา
มันต้องต้มบ่
ต้องต้มใส่ซึ่ง
เพราะว่าต้มแล้วน้ำมันจะออกเนาะ อันนี้เฮานึ่งมันจะอัน เฮานึ่งมันน้ำบ่ออกบ่ น้ำบ่ออกติ
นี่ ไม่ต้องเทใส่
ผักอีตู่ มะเขือหลอ ผักสะแงะ บ้านไทเจ้าเอิ้นผักหยังล่ะ ผักสะแงะคือกันติ ผักสะแงะ ผักอีตู่ ผักมะอึ มะเขือหลอ หม้อเริ่มฮ้อนละ เริ่มฮ้อนแล้ว ให้ข้าวเบือมันสุกก่อน ใส่น้ำปลาแดก ปลาแดกปลาสะแงง บ่ได้น้ำปลาแดก ใส่ปลาสะแงง ใส่เกลือผงนัว บ่ได้ใส่รสดีเนาะ นี่ไง กำลังจะฟด ฟดปอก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  เฮ้ย บ่เผ็ดบ่ 18 หน่วยได้หั่น ไอ้สองอย่างบ่ มันเลย ไอ้สองอย่างเนาะ บ่ค่อยจะเผ็ดติ เออ บ่ค่อยจะเผ็ด เอาเผ็ดหลอบ่
เอาพริกหลอใส่
เผ็ดหลอใส่เอาติ ใส่พริกหลอ ใส่ลูกโดด กัดไข่กัดมันเลย ปลาสะแงง เอ็ดหมักใส่อันใส่ห้ำ มันจะน้ำแดงๆ อ่องตอง น้ำแดง ใส่หมากนัดแห่งน้ำแดง หวานพร้อม หอมหวานพร้อม เปลือกหมากนัดใส่ แต่คาวยายน่ะเอาเปลือกหมากนัดใส่ มันสิหวานแล้วก็หอม
บ่มีหนอนนำเนาะ
บ่มีหนอนพร้อม ยายเฮ็ดปลาแดกแซ่บ ตอนยายเฮ็ดหั่นมีใส่รำ แล้วก็ใส่มังนัด น้ำปลาแดกจะหวานแล้วก็จะแดง บ่มีหนอนอีก น้ำเขียวนั่น น้ำยานาง น้ำยานางเขียว ยานางหลาย ย่องเต็มที่เลย เป็นไง
แซ่บอยู่ค่ะ บ่อยากเผ็ดปานใด
บ่อยากเผ็ด โอ้ บ่อยากเผ็ดดิ ไม่ค่อยเผ็ดดิ เอากัดลูกโดดเอาเนาะ เห็ดทางนี้นะเห็ด
อ้าว เห็ด ลืมแล้ว
เออ ลืมเห็ดละเด้ ลืมเห็ดละ <laughs> ลืมเห็ดละติ เอายอดข่ามากินกับมัน มันกะเผ็ดแหละ เอายอดข่ามากินกับ พอดีเพิ่มเข้าไปอีก เฮาเฮ็ดแกงบ่เผ็ด เฮาเอายอดข่ามากิน เอาดอกข่า ดอกข่า พดแล้ว พดบอกๆ แล้ว พดบอกๆ แล้ว นี่ เอากินกับอันดอกข่า เดี๋ยวมันก็จะเผ็ดเองอะ กินกับดอกข่า ดอกข่าอ่อนๆ เดี๋ยวก็เผ็ดเอง อยากให้มันเผ็ดก็กินกับดอกข่า ก็เผ็ด ลมพัดลมพี พัดวี พัดวีมาแน่ ฮ้อนฮ้อน มันบ่เผ็ด สะเอาพริกเพิ่มมาซั่น <laughs> เอามากินกับข่าพี้นะ เผ็ดขนาดเลยข่า ดอกข่า เผ็ด เป็นไดรสชาติ
จะเอาหยัง <laughs> เอาหยังเพิ่ม
ปลาแดกบ่
อยากจะซิมเบิ่งแล้วบ่
ยัง
เอาซิมก่อน
รสชาติกะคักอยู่ เอาปลาแดกกับผงชูรสมาใส่จักหน่อยกะโอเคเลย กินแล้วแซ่บขนาดเลย ตอนเที่ยง แกงหน่อไม้เที่ยง แซ่บๆ มากินแกงหน่อไม้เที่ยงนำกันเด้อค่ะ แฟนคลับ FC แซ่บๆ ค่ะ กินผักล้วนๆ เพิ่มความนัวใส่ กินผักกับหน่อไม้ กินผักไม่ใส่เนื้อ ไม่ใส่ไก่ กินผัก ผักเยอะๆ ออกมาแล้วพร้อมเสิร์ฟ เตรียมตัวแล้วนะ ชิมเลยนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ กินถ่ายาย กินถ่าแล้วตำบักหุ่งว่าซั่น กินกับอันนั้นแหละ กับดอกข่านะ มาได้ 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 ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับตำบ่
เออ เดี๋ยว ถ้าทำเกษตรมาถ่าตำบักหุ่ง
มา มากุเลาะมาสิ
มาเด้อ เริ่มมาแล้ว เที่ยงแล้ว กินข้าวเที่ยงนำกันนะคะ แต่กินแกงหน่อไม้ถ่าตำบักหุ่งว่าซั่น <laughs> ตำบักหุ่งยัง
ทำงานยังบ่แล้วนี่
งานยังบ่แล้ว มากินก่อนเด้
เอิ้นมากินแล้ว
เออ มันแล้วเลยเด้
สะดวก สะดวก
แล้วจังอันเอ็ดกินข้าวแล้วจังไปกิน จังไปเอ็ดงานเนาะ แล้วบ่มื้อนี้ แล้วบ่เอ็ดงานมื้อนี้
บ่แล้ว มื้ออื่น
มื้ออื่น
เก็บมุม
บ่
เดี๋ยวเก็บมุมกับอัน
ฮะ
เดี๋ยวยาแนว
ยังแต่ยาแนวติ ยาแนวก็เอากับเททางข้างค่ะบ่
ล้างมือก่อนลูก
สั่งกันเลยติ ผู้หนึ่งก็กินถ่า ผู้หนึ่งมากินเลย เฮ็ดงานเวียก แล้วงานแล้วก็มากิน พักเที่ยงเด้
กัดเลย
ลง
หมากเผ็ดเนี่ยคือหลายครับหมากเผ็ด
บ่ เฮาสิเอามาใส่นั่น เฮาใส่ถาดเดียวกัน
ใส่ถาดเดียวกัน เอามาใส่อันนั้น
ใส่พริกหลอ
แล้วใส่พริกหลอ
เอาอีกบ่เนี่ย
เดี๋ยวข้ามบ่เท่าไว้นี่ กินรวมกัน
ตำบักหุ่งนะ เอาเลย เอาเลย ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย
แล้วปนกันเนาะ
ใส่ถ้วย
เออ
10 นาทีผ่านไป เหลือแต่ห้อยถ้วย <laughs> เหลือแต่ห้อยถ้วย 10 นาทีผ่านไป ไปทำงานต่อแล้วบัดนี้ คือสิแล้วล่ะติ มื้อแลง
จักเขา เขายังอัน
มื้อนี้บ่แล้วติ มื้ออื่นติ
บ่ทันยาแนวอันเอง
บ่ทันได้ยาแนว ฮะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆ
เฮ็ดงานหลายด้าน
เป็นหลายแผนก แผนกนั้นแผนกนี้แหน่ติ
บ่ได้